สวัสดีค่ะป้าวันนะคะเด็กๆวันนี้ป้าวันก็จะมาสาธิตอาหารที่จะทำวันนี้ก็คือซุปมักกะโรนีไก่ฉีกนะคะค่ะเรามาดูวัตถุดิบที่จะใช้ปรุงอาหารกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือมักกะโรนีที่ต้มสุกแล้วนะคะ คุณค่าทางอาหารของมักกะโรนีก็คือให้คาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดีค่ะแล้วก็เป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับสมอง แล้วก็ให้เด็ก มีสมาธิได้ดีนะคะ อันที่สองก็คือไก่ฉีก ไก่ฉีกนะคะ เนื้อไก่ให้โปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เด็กๆนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ถัดมาก็คือแครอทนะคะแครอทจะเป็นสีส้มช่วยบำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูล อิสระนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ถัดมาก็คือผักกวางตุ้งนะคะเด็กๆผักกวางตุ้งก็จะให้แคลเซียมวิตามิน เอ วิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ต้นหอมนะคะต้นหอมก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเด็กๆแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยค่ะ ผักชีนะคะ ผักชีก็จะช่วยขับลมในกระเพาะแล้วก็ป้องกันโรคหวัดได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมเจียว ซีอิ๊วขาว น้ำซุปอันนี้น้ำซุปป้าวันต้มไว้แล้วนะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายค่ะ เรามาดูวิธีทำซุปมักกะโรนีไก่ฉีกกันเลยนะคะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ รอให้น้ำซุปเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่แครอท ต้มจนสุกเลยนะคะ ใส่มักกะโรนี ใส่ไก่ฉีก ใส่กระเทียมเจียว ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนะคะเล็กน้อย น้ำตาลทราย ต้มจนสุกนะคะ มีฟองเราตักฟองออกทิ้งนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งด้วยค่ะ อันนี้ต้มสุกได้ที่แล้วเราก็ปิด ไฟนะคะ พอซุปมักกะโรนีสุกแล้วนะคะเราปิดไฟเราก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยเพื่อความ หอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะซุปมักกะโรนีไก่ฉีกเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ซุปมักกะโรนีไก่ฉีกเสร็จแล้วนะคะป้าวันจะตักใส่จานนะคะ น่าทานไหมคะเด็กๆซุปมักกะโรนีไก่ฉีกเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันจัดใส่จานทานพร้อมกับโต๊ะตะโก้เผือกนะคะ น่าทานไหมคะอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำให้รับประทานนะคะสวัสดีค่ะ